สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง RF รุ่งเรืองฟาร์มวันนี้อยู่ที่ร้านรุ่งเรืองการช่างครับ พระเอกใหม่ของเราครับที่แล้วสิกาไปส่งเองวะนี่
โอ้ยไปไปส่งเลยเจ้าเขาบ่ไปเจ้าไปว่าซั่นน่ะ
โอ้ จักแล้วฮะที่แล้วเจ้าไปส่งรถข่อยเป็นคนเทพกล้าไปส่งไหม
อ้าข่อยจะว่าข่อยเป็นผู้ใด
เจ้าโอ้จักข่อยจะพ้องอย่างยาก โอ้ยเนาะ
ไปกันงูจังดีว่าจังไหน
แต่เจ้าของยังโอ้จักอยู่นี่โอ้ย
เจ้าข่อยเนี่ย เจ้าข่อยยังคิดยากว่าข่อยสิบ่รู้จักเจ้าของบ่เด้ อีกแล้วประกันเหยียบบ่ดิ ให้ผม <laughs> ที่ วาดบักแพ้ว
ผมมาบอกกันเลยร้อยแล้วหัวจักว่าเราเป็นผู้ใดมานะ เจ้าหัวจักว่ามันข่อยเป็นผู้ใดมานะถามไหม ผมเจ้า เดี๋ยวมาเปิดร้านแล้วเดี๋ยวมาเล็กเสียบทะเลยุ่งตายบ่ว่าซุ่มนี่มาถอดเล็กจังนะ
ว่าได้สักที
ไว้เท่ว่าคนนั้นมาเอาของแล้ว ดีว่าไปได้ปะนะ
หนักก็บักหมู่บ้านนี่แล้ว กูว่าคำเลยถ้อยคิดว่าเขาไปให้ไหมโอ้ยว่าแต่หรอกว่าเห็นหน่อยแต่เราว่า เห็นหน่อยแล้วว่า
ซ้ำยามผมไปส่งขี่ไก่ล่ะกันไปกับพี่กล้วยนี่ถีบลงเลยว่าเป็นหยังเอาลงไหนก็ได้ มาที่ไปผู้เดียวนี่ล่ะเอาเขาไปเลี้ยงให้เมียในนี่ล่ะ
รถเขาว่าได้ไหมไอ้ถ้อยคิดว่าเขาไปให้ไหมวัดเนี่ย
การนัดเวลาไปอีกนะฮะ
ให้ไปทำอีกทาง อีโมงกันกินขวางแม่
ไปมาแล้วเขาไม่ได้ให้ตัว
เขาได้มันลุกงานให้ดิ
เพิ่นสิมาเฮียนมื้อใดเพิ่นเอารถเฮียนมานี่
จักเลยจักเลยไปหนมบอกไปต่อ
เย่
รถเกียร์มาเสียเวลา เอาไปสับเลย สบาย เนี่ยตัวเย็ดเลี้ยงเสาเลยบัดนี้เย็ดโค้งราคากันเลย
ของไผของมันนั่นแหละบางทีคนคงคิดไผคงคิดมันว่าบ่ได้ดอก เฮาก็อยากเฮ็ดจากสร้างคือกันเนาะ
โอ้ยเฮ็ดแบบนี้ก็ดีอยู่เด้อล่ะ
อยากเปลี่ยนแปลงนี่แหละครับ
เฮ็ดดีแล้ว
ไปยัง
เงี้ย
กูเมียไว้มาห่างทั้งออกไปบ่ออกมันคือเอาตัวสนอง ว่ามาออกก็เป็นมูลค่าทำแปดพันเนี่ย
เอา เนี่ยไอ้ตัวนั้นเราเฮ็ดเป็นฝ้าเลยเด้
โอ้ยจะไปไอ้หรอไปยัง
ว่าเฮ็ดฝ้าอย่างงี้นะฝ้าไม่เลยนะ
เออเย็นดีอันนี้แหละ
ฝ้าฐานเลยเนี่ย ความคิดเราถือแล้วเนี่ยเห็นดีน้ำ
วะไปพ่อเห็นน้ำมันดอก
ไม่ใช่ฟ้าไม่เลย
ถ้าทาง
ไปว่ามักแต่บอกสิก้ออิฐสามก้อนนี่ไหม
ดิ เออนี่ละอันนี้กูว่ามักน้ำว่าคือยังได้ทำวัดนี่
ว่าก้อนเต็มเลยนี่ก้อนกันนู้นเฮ็ดของนึงพอได้
เอาละเอาละเฮียนเพิ่นเฮียนเพิ่น
บัดนี้มันโล่งมันโล่งเลยเนาะ
เออเฮ็ดของนึงก็ได้
เฮ็ดแต่ห้องเจ้าของนอนไหม
เฮียนเพิ่น เฮียนเพิ่นเฮียนเพิ่นออกเงินบ่ได้ออกเงินซอยเพิ่นสิไปสู้หยังมื้อนี้
ไปแล้ว
มันเห็นเชียงตายเลยดิ
แล้วว่าเออแม่นก็มึงเลย
เฮ้ยคนโซหลายสิเพราะเราย่อมมีหนูเป็นบูดิน นี่เราเห็นทรงเก่าดิ ไปหู แต่ว่าไอ้ตาเราได้ยืนผู้เดียวแล้วล่ะ ผู้เดียววะ
บักหลามาซอยบ่ล่ะบักหลา
มาเอาวะ
อันพื้นตาเสียวอย่างดี
เสี่ยวเด้
เราเล่นเหมือนนั่นแหละ
เด้
เออพื้นตาเห็นเนี้ยเลยต้องนี่ อย่างดี เออเจ้าของตัวไม่บ่ออก
ถ้าผมก็ก่อทั้งล่างเลยแล้วบ่ได้ไปม้างแล้วทั้งเทิงเนาะนอกจากคันว่าหลังคารั่ว
แม่นอยู่ ไปเอาได้เลยว่าได้เนาะ
คนเราก็แข่งกันอยู่นำบ้านเนาะผมบ่ซีเรียสผมว่าขอให้มีห้องแอร์เย็นห้องเดียวนอนก็พอแล้ว
กำแพงนิ่ง
แดงเมียงกิน ไปว่าต้องเรียนกันแข่งกัน เออมาเขา เก็บไป